อะไรก็ได้ แกแต่งงานเข้ามาในบ้านนี้ แกคิดว่าแกเป็นคนในบ้านนี้อีกเหรอ แกมันก็เป็นแค่คนนอกคนหนึ่งนั่นแหละ แกใช้นามสกุลอะไร ฉันใช้นามสกุลอะไร
พี่นิด ฉันว่าพี่นิดพูดเกินไปแล้วนะ ทำไมอะพี่ ฉันอยู่บ้านฉันก็ช่วยงานลูกสาวฉันทุกอย่างนะพี่ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือนอะแต่พี่ไม่เคยเห็นความดีฉันเลยเหรอ ใช่สิ น้องสะใภ้อย่างฉันอะมันไม่เคยมีค่าในสายตาของพี่นิดอยู่แล้ว มายฉันเป็นแม่แกนะ แกทนเห็นป้าแกดูถูกแม่แบบนี้ได้ไงมาย
มายอมรับนะคะ ว่าสิ่งที่ปณิดพูดมันแรงเกินไป แต่คำพูดพวกเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่แม่เคยพูดกับพี่น็อตมาตลอดเลยไม่ใช่หรือไงคะ
อะไรมายแม่ไปทำอะไรตาน็อตตั้งแต่เมื่อไหร่ ตาน็อต เอาเสื้อแม่ไปซักให้หน่อยอะ
เออแม่ครับ พอดีก๊อกน้ำที่มันต่อกับเข้าเครื่องซักผ้ามันเสียครับแต่ผมซ่อมเสร็จแล้ว